มาทาน
เอาเดี๋ยว
เอาไปได้เลย
เอาสักรหัสที่ได้ไหม
วันนี้เรามีเมนูอะไรนะยวุฒิ
ไม่รู้
กุ้ง
กุ้งเผา
กุ้งอะไรนะ กุ้งแช่
เอาอย่างนี้เลยแหละ มันไม่มีสัญญาณเนาะ ข้างในครับ โอ้ เต็นท์เราใหญ่ครับ เต็นท์เรา เต็นท์เรา
ยังไม่เมาเลย
สัญญาณมันไม่ได้เลย มันไม่พอ เออ กล้องหลังได้อยู่ เตรียมที่นอนครับ โอ้
เอาไปจุดข้างล่างกว่า ปิด ปิดเลย ขึ้น
เอาไปหาทำเลข้างล่างก่อน
เอาเต็นท์ลงตัวแล้วใช่ไหม
กางเกงก็จะหลุดครับ โอ้ย ไลฟ์สดไม่ได้เลย
ครับ
เต็นท์ลงตัวแล้ว
เดี๋ยวไปดู
นี่นอนเต็นท์นี้ก็ได้ เดี๋ยวผมไม่ได้นอนหรอก เนี่ยนอนเต็นท์นี้ใหญ่เลย
เดี๋ยวไปดูธารน้ำครับ
เออ คุณนอนเดี๋ยว
โอ้ หุบเขาครับ หุบเขาสองหุบเขาเลย เขาฝั่งเขาซ้ายขวา นี่ก็จะมีเด็กๆ เล่นน้ำ ติดลำธาร ประมาณนี้ครับ สวนอะไรนะเฮียวุฒิ สวนลุงโชยใช่ไหมครับ สวนลุงโชย โอ้ หุบเขาไหม เตรียมแล้ว